สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
ใส่ลูกแก้ว
ตอนนี้ก็มาเบิ่งมาส้มน้ำกันพี่น้องเพิ่นยังเคลียร์
อุ้ย
เรื่องเพิ่น
ยังยังอยู่ประมาณห้าสิบ
ตามเลย
สิก่อ
เซน เขามีพวกแก้วกับแก้วกับตั้งพวกแก้วเลยใส่เลย
เฮือนพี่น้อง เพิ่นส่งปูนก็ส่ง
ใส่พวกแก้วแถวนี้ เออ พอดี
กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย อือหือง่ายกลุ่มเนาะ
คานตัวนี้ เออคาน
ข้าได้ก่อเลย
เขาก่อขึ้นมาประมาณ แต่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 
พอดีงามเลยเหรอวะ
พอดีพอดีแล้วเขาอัดเกือบพอดีอยู่อันใส่ใส่และก้อนถึงใส่และก้อนถึงเด้
เออพอดีเขาอยู่หัวมันเลยเออ เออว่านั่นแหละ
เออเออเก้าเก้าเก้าสิบห้าเป็นหลังคาเนาะ
เพราะว่ามันเพราะมัน มันเทือนเอาอ่ะมันใต้หลังเนาะมันเหมือนเทือน
โซเลยกันเรื่องสิเฮ็ดเฮือนพี่น้องเพิ่นจะจอยแทกอยู่สิเพิ่นสิก่อมื้อนี้เนาะ
แม่แล้ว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  นี่ที่เป็นกองคานเนาะ
เออคาน
เออ
พอดีเอาเสียบเนี่ยเราก็เทกันมาหอดนี่
อืมอืม แม่แล้ว
แต่มันก็พอดีเม็ดหนึ่ง
เออได้แล้วทำไม
เออพอดีงามเลยซ้ำ
เอาอัน
มันสูงเจ้านิ้วถึงจะไล่ใส่ทุน
ตัวนี้ในหาเส้นแนวเทมาเนี่ยเทสับ
แม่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  ว่าจะไปใจ
ป้าถล่มโพดโพ
จะแบบเอาไป
สวัสดีปะลุงยัง
สบายดีป้าลุงอ่ะสบายดีป้าลุง
แล้วบอกตัวนี้นั้น ล้างวงกบตัวนี้ กับล้างวงกบตัวนี้นั้นมันเสมอกัน
เออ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 
วงกบล้างวงกบอย่างกับล้างวงกบอันสองตัวนี้
เออเออ
เสมอกัน
เออเออ
ตัวนี้
เออเออ
คนละอย่าง
เออเออเข้าใจเข้าใจ
อันนี้ผ่าครึ่งแล้วบ่ห้องนี่
ฮะ
เป็นสองห้องเลยผ่าครึ่งแล้วไหน
มาแล้วเป็นห้องครับ
เอาห้องไปห้องมันแล้วบ่
เห็ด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 เป็นของมันของมันหรอวะ
ไปสามห้องแล้วบ่
แม่นให้ไปห้องไปห้องมัน
ไปสามห้องแล้วบ่
แม่น
มันบ่น้อยบ่วะ
น้อยบ่
บ่น้อยดอกห้องไปห้องมัน
งามบ่
พอดีแล้วของทำจึงวันนี้ทำจึงมา
แม่น
ต่อ
แล้วละเอียดสอง
มีเจ้าของโอ้
บ่แม่ใหญ่อยากเฮ็ดเป็นห้อง
ใหญ่พวก
ห้องกิ๊กก็ไปบุ้มห้องพ่อแม่กับห้อง
แมนมันมันมันไล่ห้องมันเห็นอยู่มันมันกว้างมันมันบดเขาเขาไป
นั่นน่ะ
แม่น
ทางหน้าบ้านทางทางกองไฟมันจะกว้างเลย
ตัวนี้มันโล่งเลยสองห้องใหญ่ตัวนี้โล่งแล้วนะเด็กอ่ะ
เออเออมันมันจะกว้างดีแมนแบบนั้นแหละ
สองห้องใหญ่โล่งเลยนี่นะ
แมนแมนแมนคือคือแต่ว่าโอ้ยมันเห็นแบบนี้กับเข้าสูตรกันอยู่พอมันเป็นของ
ตัวนี้เนี่ยเทข้ามเลย
แม่นแหละเดี๋ยวเทคานเลยตัวนี้
เฮ้เฮ็ดนะ
นี่มาช่าง
เพราะว่าที่กอตัวนี้แหละสิครับเขาเขามาเล็กเทคานตัวนี้แหละก็มาเล็กตัวนี้แฮมเป็นงานคานเหล็กเขาเอาไปพร้อมกันเลย
ตัวนี้นะ ตั้งขึ้นเลยตัวนี้
ไปจังจังก่อจังงานตั้งครบ
อืม
มันมันเก๊กาตัวนี้ก็
เอางานคานมาก่อน
เราจะตัดออก มันติด
วิทย์อยู่แล้วอ่ะ
อยู่ในไหน
เอาไปสิพาน้องอาเนยจักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย
นายอยู่กับป้านี่ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปบ้านยา
ว่าจะเข้าในเมืองจักสิฮอดในเมืองหรือบ่
สบายดีนะไหมเนย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนยสบายดีนะไหม
ไปป้าลุง
หมวกก็งามงามหมวกอาเนยเนี่ยใส่พอดีแล้วก็หัวใหญ่ๆนะ
ว่าอยากได้หมวกเด้ได้หมวกเด้ได้หมวก
จักจักฮอดแล้วบ่
หมวก
โอ้ยมานะสิมากอะ
ไปไป อ้าวโธ่พี่น้องเอ้ยขี่รถพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเย็นเย็น จักสิไปฮอดไซพี่น้องเอ้ย ไอ้แน่มึงลูก แน่มึงพอลูกก็ไม่มีทางเห็น ตามพอลูกพี่น้องเอ้ยเข้าในเมือง สิฮอดในเมืองเลยบ่ อันนี้แน่มึงลูก โอ้ สิฮอดไซพี่น้อง ไปเรื่อยๆลมกับลม เดี๋ยวน้องอย่าเล่นไว้นะผมเนยเด้อหนาวหนาว เนี่ยลูกคนนี้ นะลูก โอ้พอได้เลยพอเลย เอาหนังหลังแค่นี้เราคอยคอยคอยแล่นไว้ หน่อยแม่เนยสิโลกโม่เปิด บ่ได้เสิร์ฟเด้อ ไม่ค่อยเนี่ย สมมติแต่ หามาหาแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นแตหนามาแจอยู่ หมวกกะงามงามพี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีผากมาให้เนาะพี่น้องผากมาหาเนยหากระหอดเมื่อวานนี่ ไปเฮือนแล้วพุ่นแหละ พี่น้องเอ้ย
ไปอัดเครื่องกินได้
แต่เรายังบ่ว่างอ่ะ
อ๋อที่ว่าอันที่ว่าสร้างเสาเพิ่นหั่นเด้
เอออันเสาอันบรรณาการนะ
สามต้นหนึ่งแม่น
ว่าสิเอาไปส่งมื้อนี้ค่อยว่าบ่ค่อยบ่จักลุงจ้าอันนั่นว่าสิโทรหาลาวอยู่
โอ้
ก็นั่นแหละว่าบ่ได้เบอร์เราได้
มนาการไปส่งโลด
ไปส่งรถว่ากับเพิ่นได้คนอาทิตย์นึง
เออ เออ
คิดว่าคิดว่ายังบ่ได้ซะดอก
ก็เลยมาถามเพิ่น ไปเบอร์เราบ่ได้เอาไว้
อันเบอร์เจ้าเด้คอยไปคอยโทรหาคอยก็บ่จักอันน่ะ
เออเอาเบอร์เขาไว้ก็ได้ มาถามเบิ่งเสาพี่น้องเอ้ย พอน้องอาเนยสั่งว่าสิเฮ็ดเฮือนไผ่ให้เสาสามต้นบ่หลายดอกพี่น้อง มาฮอดเฮือนเพิ่นล่ะ
อันเบอร์เจ้านะ อ๋อเอาโทรเอาโทรศัพท์มาคูณมึงดูเฮาไล่เองบ่เป็น
<laughs>
อันอร่อยเจ็ดสิบห้าคูณใส่สาม เออ
อืม สามก๊กนะว่าสิกระเทิบเพื่อนไผ่ออกหั่นเด้
พันสาม เออ
บ่หลายดอก
พันหนึ่งร้อยเสาหาบ่
บ่หกสิบพัน หกสิบห้า
คืออัน
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนาะ
หกเจ็ดสิบ
สามสามสิบห้ากะถ้ามันไล่เป็นเงินบาทก็ร้อยหนึ่ง คุยสองร้อย
แม่
แม่นแม่นแม่น
เออ
แม่
อืมอืม
ไล่ตัวเป็นเงินบาทเลยเนาะ
อ่าจังไง
อืม
มันจะง่ายคันเป็นเงินบาทเบิด พันหนึ่ง ร้อย สามห้าบาท
ว่าได้หรือบ่ได้เด้ว่ามาถามมึงก่อนว่า <laughs> คิดว่าเราลืมแล้วได้
เอาว่าสิไปส่งมื้อนี้แหละ อืมยัง
โอ้ย คันเบอร์บ่ได้เอาบ่บ่พอแล้วจะไปอัดเฟืองใส่ติ
จะเอาเบอร์โทรจะใส่นำในเด้อหั่น
เออเออได้
อิฐบล็อกนั่นคือสิบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
เฮ็ดคนงานอันเริ่มแล้วเล็กอันนี้แหละสิสร้างสิสร้ายมามื้อนี้
แล้วเข้าแล้วอย่างแล้วเนาะเตรียมการเลย
อ๋อ
ของช่วงนั้นแล้วก็ปิด มันเกี่ยวเข้าแล้วก็ปิดห้าง
อืม ฮ้านนะฮ้านน่ะบ่บ่ได้ไปอยู่แล้วบ่บัดนี้
บ่เพิ่นยาแต่ดนละใด
เงินสิพอบ่เด้จะว่าหลายบ่จัก
บ่หลายนะพันปลายหนึ่ง
<laughs>
พันสามร้อยสหาบาท พันสาม
เสากับปูนพี่น้องเอ้ยมาน้องอาเนยมาสั่งเนาะ เพราะว่า ห้องน้ำห้องเนื้อมันก็ยังบ่ได้ได้ดอกเพราะว่าสิเฮ็ดเทิบเอาซะก่อนจักสามก๊กว่าเนาะ พอได้นึ่งข้าวกินแหละพี่น้อง <laughs>
ไปอยากปากอยากปาก ถอดว่าเอา น้องเออเริ่มถามอินบ็อกก่อนเลย
แม่น้องอาเนยก็มา สั่งเสาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพอได้อยู่ก่อนห้องน้ำห้องเนมก็ยังอย่าพาว ไปเข้าเฮือนป้าซะนี่ก่อน <laughs> ห้องน้ำหลังใหญ่หั่นแหละอยู่นำกันไปก่อน เฮ็ดพอได้นึ่งข้าวให้เนยกินก่อนนะลูก พอได้ให้เนยลูกนึ่งข้าวยามมื้อเช้านี่
ยิ้มหวานยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ต้นละสามร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ยเสาสามต้น
ยิ้มหวาน
<laughs> ตอนนี้ก็อาเนยกับพ่อกับแม่ก็สิ พากันไปไสต่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่จัก <laughs> ไปเรื่อยๆบ่ลูก ป้าสมงามแท้ยังเขาเอิ้นการ์ตูนอิหยังอันนี้
กระตุ้น
การ์ตูนยังคืองามแท้ลูกโอ้ใส่เต็มสูทเลยผู้ๆถุงเท้านางอะพี่น้อง พูน
กระตุ้น
มางามๆนะพี่น้องเอ้ยไปลูกป้าแม่ก็สิขึ้นรถแล้วป้า ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนวันหนึ่ง
หากินไม่รู้กินไหน
โดยโดยไปลูกป้า
มาถ่ายถ่ายคลิปไป
อวยรถอวยรถอวยรถก่อน พอเนยอวยรถ เดี๋ยวแม่สิไปขึ้นอยู่พู ก่อนแอร์นะลูกขาตั้งแน่ขึ้นแน่ ขาตั้งขึ้นนะลูก
ยังไงแม่ยังไง
โดยน้องน้อยอันนั้นทางไปปากซองพี่น้องเอ้ยเขาในเมือง
ยังไง
ว่าสิเขาในเมืองเขาฮอดตอนนี้พี่น้องเอ้ย เงินเบิดแล้ว สิได้กลับเมื่อเนาะ โอ้รถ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 มาก่อนอย่าพา ย่านได้ไหมน้องเนยเข้ามาในเมืองนะ ถนนใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยย่านรถใหญ่หลายทางก็บ่ใหญ่ปานใด ค่อยๆไปเด้อเฮ้ยบ่ต้องขี่ไป
บ่า ไม่ช่วยแม่ช่วย
เออเออวัดน่ะลูกวัดนั่นแหละ
ช่วย
เออ เห็นรูปปั้นเขาพี่น้องแบบเป็นสร้างค่ะเด้ เป็นสร้างในประตูทางเขาวัดนั่นน้องอันเนอบอกคุย <laughs> ลูก <laughs> แม่คุ้ยว่าซั่น
ควาย
ประเทศนะ
ควายเนยก็ตัวมีง่วงหวะ
เอาลูก
ควายมีง่วงวะลูก
ประเทศนะประเทศน่ะสร้างเขาสร้างรูปปั้นเขาตั้งไว้ ทางประตูเขาเพิ่นเอาคุ้ยเพิ่นว่า ตอนนี้พอดีๆลูก ป้าพวกเจ้าแล่นไว แล่นไว ซ้ายลูกซ้าย โดยลูกโดย พี่น้องคลิปนี้ก็ส่งมาพักวันแม่น้องอาเนยก็สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องสบายดี